เทคนิคมือใหม่หาเงินด้วยสคริปต์เทรดทำกำไรบวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาใช้สคริปต์เทรดสองตัวด้วยกัน จะเป็นตัว STO นะครับกับตัวแนวรับแนวต้าน V สาม นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มสองสคริปต์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะครับให้ทักไปขอสคริปต์นะครับจากแอดมินเนาะแอดมินนะครับจะให้สคริปต์มานะครับจะเป็นตัวโค้ดตัวสคริปต์นะจะเป็นตัว STO นะครับเป็นเอาไว้ดูโซน Oversold Overbought นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวสคริปต์แนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับแอดมินก็จะให้ลิงก์มานะครับและเราก็เข้ามาดาวน์โหลดตัวสคริปต์ไปเนาะก็ทำการลากคุมนะครับกดคัดลอกนะครับหรือกด Ctrl C นะครับแล้วก็กดคัดลอกมาเนาะและเราก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับมาที่ตัว Indicator ตรงนี้นะครับกดขึ้นมาได้เลยแล้วให้มาที่เมนูสคริปต์ตรงนี้นะครับให้มากดเพิ่มด้วยตัวเองตรงนี้นะครับ Add Manual เนาะกดขึ้นมาได้เลย และเราก็ลากคุมตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด Ctrl V นะครับวางตัวสคริปต์ลงไปนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save นะครับก็จะได้ตัวสคริปต์ Trendy แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ เจ ที พี วี สาม นะฮะแล้วก็กดบวกเข้ามาเลยนะครับก็จะได้ตัวสคริปต์เข้ามาในกราฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับวิธีการเพิ่มสคริปต์ตัว STO นะฮะเราก็มาที่ลิงก์ที่แอดมินได้ให้มานะครับและเราก็ทำการคัดลอกนะฮะกดคลิกขวานะฮะแล้วก็กด Ctrl C นะครับเรากด Ctrl C เอาไว้นะฮะแล้วก็ไปที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade เนาะมากด Add Manual ตรงนี้นะครับ Add Manual แล้วเราก็ลากคุมเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็กด Ctrl V วางตัว STO ลงไปนะครับเสร็จแล้วก็กด Save นะครับก็จะได้ตัวสคริปต์ STO เข้ามาในกราฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตัว Stochastic นั่นเองนะแล้วเราก็กดบวกนะฮะกดบวก Add ไปที่กราฟที่เราจะเข้าเทรดนั่นเองกดบวกเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับก็จะได้ตัว STO เข้ามาในกราฟนี่คือเซตค่าระบบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราแค่กดบวกปุ๊บ ตัว indicator ก็เข้ามาในกราฟเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขวิธีการในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับก็จะเหมาะกับการเทรดที่กราฟเนี่ยเป็น sideway นะครับวิ่งอยู่ในกรอบแนวนอนแบบนี้นะครับ หลักการดูนะครับเราจะดูตัว STO เป็นหลักนะฮะว่า STO อยู่ในโซนสีแดงหรือโซนสีเขียวนะครับ แท่งเทียนแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นแท่งเทียน hammer นะครับแท่งเทียน hammer เนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่กราฟเนี่ยจะกลับตัวขึ้นเลยนะฮะแล้วเรามาสังเกตจากตัว Sto นะครับเส้นขาวตัดขึ้นเส้นเหลืองนะครับบริเวณโซนสีแดงนะครับก็เข้าเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นพอ confirm พฤติกรรมของแท่งเทียนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป ออเดอร์นี้ก็ปิดชนะมานะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการ buy นะฮะสำหรับการดู STO นะฮะอ่ามาดู buy กันอีกตรงนึงนะฮะตรงนี้นะครับด้วยการสังเกตของตัว STO ลงมาตัดกันที่บริเวณเส้นสีแดงนะครับ สีขาวตัดขึ้นเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วรูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนตรงนี้ เป็นรูปแบบแท่งเทียน bullish engulfing นะครับ โอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ แล้วดู STO ประกอบเนี่ยนะครับใช้คู่กันก็สามารถเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปเห็นไหมครับว่าแท่งถัดไปเนี่ยนะครับก็ปิดเป็นสีเขียวก็ชนะไปนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการเทรด buy ในกราฟที่เป็น sideway นะฮะสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ ด้วยรูปแบบของตัว STO นะสังเกตที่ตัว STO เนาะช่วงโซนนี้นะฮะกราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมาที่โซนบริเวณเส้นสีเขียวนะฮะมีการเกิดขาวตัดลงเหลืองนะฮะก็เป็นสัญญาณในการที่จะเปิดออเดอร์ซื้อลง และเราก็มาสังเกตพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ พฤติกรรมแท่งเทียนที่มีโอกาสจะกลับตัวลงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมีแท่งสีเขียวกับแท่งสีแดงนะครับ แท่งเขียวกับแท่งแดงตรงนี้นะครับ บ่งบอกถึงการที่แท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบตะเกียบคู่ มีโอกาสที่จะกลับตัวลงนะครับ ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่กราฟมองแนวโน้มที่จะวิ่งลง โดยสังเกตนะจะมีเส้นขาวที่บริเวณนี้นะไอ้เส้นขาวตรงนี้นะครับ มันคือสคริปต์แนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะฮะที่มันจะตีกราฟให้เราได้ตลอดเวลานะฮะมันกราฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยคือกราฟเนี่ยมันตีให้เราอัตโนมัติก็สังเกตที่แนวปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแนวรับแนวต้านแล้วเราก็สังเกตพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมแท่งเทียนแบบตะเกียบคู่ และเราก็ซื้อลงในแท่งถัดไปเห็นไหมครับ แท่งถัดไปก็ลงมาปิดสีแดงชนะไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ซื้อลงนะครับ โดยเราจะต้องสังเกตจาก price action นะครับ แล้วก็ดูแนวรับแนวต้านประกอบ แล้วก็ดูแนวของ STO นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับ อยู่กันที่คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ คู่นี้นะครับกราฟเนี่ยมีการดีดแนวรับตรงนี้ขึ้นไปที่โซนด้านบนนะครับ ชนแนวต้านวิ่งกลับลงมาใหม่นะครับ ย่อขึ้นมาชนอีกครั้ง แล้วก็วิ่งชนแนวรับอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณนี้นะครับ สังเกตตัว Sto นะครับ มีการอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ ที่บริเวณนี้กราฟลงมาแถวแนวรับนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy นะครับ รอกราฟเนี่ยลงมาสัมผัสที่แท่งเอ่อแท่งเอ่อเส้นสีขาวที่โซนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปลายไส้นะฮะ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันแบบนี้นะฮะ โอเค เปิด buy ขึ้นมานะครับ ที่โซนแนวรับนะฮะ สังเกตของตัว STO เนี่ยนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงก็มีโอกาสที่กราฟนะครับ จะมีการดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้นะได้ราคาดีด้วยนะ ราคาแถวเส้น low แนวรับข้างล่างเลยนะฮะ เป็นเส้นแนวรับเห็นไหม ถ้ามันมีเส้นแนวรับหลายๆเส้นเนี่ย แสดงว่าแนวแถวเนี้ยมีความค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ โอเค เราก็ปิดชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะ ก็ไม้หนึ่งสวยๆเลยเห็นไหมครับ เราเข้ากันที่ low ของแท่งเทียนที่บริเวณตรงนี้นะครับ เส้นปะคือเส้นที่เราเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนั่นเองนะครับ กราฟเนี่ยนะฮะก็ขึ้นไปปิดสวยงามเลยที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นออเดอร์แรกที่เข้าตามโซนแนวรับ แล้วก็ดูตัว STO ประกอบนะฮะ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสาม และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ
โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่สองเนาะก็เป็นออเดอร์การกลับตัวนะครับ อย่างตรงนี้ที่เราเปิด buy ขึ้นมาใช่ไหมกราฟเนี่ยมันดีดกลับขึ้นมานะครับ ด้วยรูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ ตัว Sto เนี่ยนะครับผมมองว่ามันควรที่จะวิ่งขึ้นไปแตะเส้นสีเขียวก่อนที่มันจะวิ่งลงนะครับ มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่ตัวแนวต้านที่โซนสีขาวข้างบนได้ ตรงนี้เราจะทำการ follow buy ซื้อขึ้นกันต่อนะครับ เพราะว่ารูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ ถ้าจะสังเกตจากตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เราเรียนรู้เรื่องความรู้เรื่องแนวรับแนวต้านนะฮะ แล้วก็พฤติกรรมแท่งเทียนที่เราใช้คู่กันนะครับ จะเป็นตัวอย่างรูปที่สามตรงนี้นะครับ ที่กราฟเนี่ยที่โซนแนวต้านมีการดีดขึ้นมา แต่เป็นตัวแท่งที่สองเนาะที่มันวิ่งข้ามขึ้นมาเขียวแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเทรดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนั่นเองก็จะเป็นแบบตัวอย่างที่เราจะเข้าเทรดออเดอร์ที่สองอันนี้กันนะฮะ โอเคนะครับ จากทฤษฎีนะครับที่เราได้เรียนรู้กันนะ เราก็จะทำการเปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ โอเค ก็กด buy ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเส้นปะเกิดขึ้นนะครับ คาดการณ์ว่าแท่งเทียนมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ ที่บริเวณด้านบนนะ เพราะว่าแนวต้านอยู่ที่โซนด้านบนเส้นสีขาวนะฮะ มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะฮะ อันนี้ก็เปิดออเดอร์มาแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะฮะ การเทรดของเรานะครับ ก็จะมีการเทรดทั้งหมด สาม ไม้ อันนี้ก็เป็นไม้แรกนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสักประมาณ สามสิบ กว่าวินาทีสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องเตรียมทบไม้สองกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า จุดที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยนะ บางทีมันจะมีการแท่งเทียนมันยังไม่ขึ้นไปเลย มันอาจจะมีการย่อก่อน เพราะฉะนั้นล่ะเราก็จะมีการเดินเงินแบบสามไม้ตามเทคนิคของซิกซี่เนาะเขาก็เดินเงินแบบสามไม้เหมือนกันนะ เราก็จะเดินเงินตามนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ เราก็เตรียมเปิดออเดอร์ที่สองซื้อขึ้นนะครับ ถ้ามันแพ้ในไม้แรกเราก็จะเปิดแก้ในไม้สองแบบนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เปิดออเดอร์ไม้สองขึ้นไปนะครับ แบบนี้เราก็มารอลุ้นออเดอร์กันนะครับ ว่าออเดอร์นี้จะขึ้นไปปิดเขียวได้หรือเปล่านะฮะตามทฤษฎีที่เราได้เรียนกัน ตอนนี้นะครับก็เหลือไม่ถึง สิบ วินาทีนะครับ ก็ออเดอร์นี้น่าจะปิดชนะได้นะครับ จังหวะสุดท้ายครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะฮะกราฟดีดกลับขึ้นมาปิดแบบปิ่มๆ เกือบทบไม้สามไปแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคนะฮะกราฟก็ปิดมาชนะนะสำหรับออเดอร์ที่สองของเรานะฮะบวกกำไรมาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม นะครับหักลบกับที่เราขาดทุน สามพัน ในไม้แรกก็เหลือ สองพัน กว่าบาทนะสำหรับกำไรของเราสำหรับออเดอร์ที่สามนะครับอยู่กันที่คู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับสำหรับคู่เงินนี้นะครับก็ด้วยรูปแบบพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับมีแนวโน้มทิศทางที่จะวิ่งลงไปได้นะครับถ้าเราอิงจากตามทฤษฎีนะครับก็จะเป็นในส่วนของพฤติกรรมแท่งเทียนแบบรูปที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของมีโดจินะขั้นกลางนะฮะแล้วก็มีแท่งแดงเทลงมาแบบนี้นะครับกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาได้นะครับเพราะว่ากราฟไปชนแนวต้านข้างบนแล้วกราฟเนี่ยจะกลับตัวลงนะครับอ่ะเราก็มาเทรดเทคนิคนี้กันเลยรอปิดแท่งเทียนนะครับเราก็จะเปิดซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับปิดแท่งเรียบร้อยนะครับเปิดออเดอร์ซื้อลงนะฮะก็รอลุ้นนะฮะกราฟจะลงมาได้หรือเปล่านะอ่ากราฟเริ่มเทลงมาแล้วนะครับตรงนี้ยังไงครับโอเคนะกราฟเนี่ยยังค่อนข้างโอ้โหกราฟขึ้นมาเดี๋ยวผมจะขอซอยแนวต้านข้างบนตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่ามองว่าช่วงนี้เป็น sideway น่าจะกลับตัวลงมาได้นะอ่าราคาดีนะขอซอยเพิ่มอีกสองไม้นะตรงนี้ก็ลงทุนไปอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะในไม้แรกของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินนะฮะแท่งนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนเป็นแบบ sideway นะฮะกราฟ sideway แล้วขึ้นมาที่บริเวณโซนแนวต้านนะฮะกราฟก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ถ้ามันยังขึ้นแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมไม้สองกันไว้ด้วยนะครับไม้สองของผมเนี่ยไม้แรกใส่ที่ เก้าพัน ใช่ไหมไม้สองขอใส่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ก็เป็นไม้ทบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ทำการเปิดออเดอร์ทบไม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือกราฟเนี่ยมันขึ้นมาชนที่แนวต้านนะ เป็นตัวเส้นขาวสองเส้นนะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาได้นะครับ อ่ะ เราก็เทรดกันตามทฤษฎีนะครับ พฤติกรรมของตัวแท่งเทียนเข้าที่บริเวณแนวต้านด้วยรูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนการกลับตัวนะครับ อ่ะ กราฟก็เริ่มเทลงมาแล้วนะฮะ ขอเทลงมายาวๆให้ปิดชนะไปเลยนะไม้นี้ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมานะครับ สาม ออเดอร์นะ ก็กลับมาได้นะฮะ บวกกำไรนะฮะ ตอนนี้ไม้นี้บวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบเจ็ด บาทนะฮะ โอเค สำหรับออเดอร์ที่สี่นะครับ อยู่กันที่คู่ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตนะครับ พฤติกรรมแท่งเทียนที่ลงมาสัมผัสที่บริเวณแนวรับนะครับ มีการดีดกลับขึ้นไปทำหางด้านล่างยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูจากตัวอย่างอันเก่านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่กราฟนะครับ ทำการดีดกลับขึ้นไปทำหางยาวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เกิดในรูปแบบเดียวกัน แล้วสังเกตที่ตัว Sto นะครับ มีการตัดกันที่บริเวณโซนสีแดงนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนั่นเอง โอเคนะ เรารอปิดแท่งเทียนนะครับ แล้วรอกราฟย่อลงมาแล้วเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นหนึ่งนาที อ่ะ กราฟลงมานะครับ เราก็กด buy ซื้อขึ้นแบบนี้นะครับ เรียกว่าเข้าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เปิด buy ซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ มารอลุ้นกันอีกประมาณ สี่สิบ กว่าวินาทีนี้นะ ตอนนี้นะครับ เหลือไม่ถึง สิบ วินาทีแล้วนะครับ กำลังจะรู้ผลนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยๆนะครับ กับออเดอร์ที่สี่ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะเทรดกันอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ เป็นออเดอร์สุดท้ายนะ ออเดอร์ที่ห้านะสำหรับออเดอร์ที่ห้านะครับ อยู่กันที่คู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ คู่นี้ก็มองพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ กราฟเนี่ยขึ้นมาที่โซนบริเวณแนวต้านนะครับ เป็นตัวแนวต้านสีขาวๆตรงนี้นะครับ แล้วเกิดรูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนที่เป็นรูปแบบตะเกียบคู่นะครับ ที่มีขนาดเนื้อเทียนนะครับ เท่าๆกันแบบนี้นะครับ แล้วสังเกตที่ตัว Sto นะครับ มีการขึ้นเข้าสู่โซนสีเขียวนะครับ เป็นโซนที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะครับ โอเค เข้าทุกเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็รอปิดแท่งเทียนแล้วเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนั่นเอง โอเคนะครับ ก็มาเตรียมเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ เดี๋ยวเรารอแท่งเทียนตรงนี้นะครับ confirm การปิดแท่งเทียนเราก็จะเข้ากันนะ ต้องให้มันเป็นรูปแบบตะเกียบคู่นะฮะ แบบนี้นะ ถ้ากราฟเนี่ยขึ้นไปปิดเขียวนะ หรือปิดเป็นแดงเล็กๆนี้ก็ไม่เข้า อ่ะ สรุปแล้วปิดประมาณนี้นะ เข้าได้นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงมานะครับ แบบนี้ โอเคนะฮะ กราฟก็เทลงมาสวยงามเลยนะฮะ ตรงนี้รูปแบบตะเกียบคู่นะฮะ รอลุ้นกันอีกประมาณ สี่สิบ กว่าวินาทีนี้ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ วินาทีแล้วนะครับ กราฟเทสวยมากๆเลยนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ ห้า วิสุดท้ายครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดชนะกันมาทั้งหมด ห้า ออเดอร์ ก็ปิด job กันสวยๆ ด้วยสคริปต์เทรดสองตัวนะครับ STO บวก แนวรับแนวต้าน V สาม นั่นเอง สรุปผลการเทรดนะครับ เทรดทั้งหมด ห้า ออเดอร์ ทำกำไรไปได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจสคริปต์เทรดนะครับ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ ทักหาแอดมินเพื่อขอรับสคริปต์เทรดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหน ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ